สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ ยี่สิบแปด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ ชมพู่โผล่คอมเมนต์โพสต์แพทริเซีย สะใภ้บ้านนี้อบอุ่นน่ารัก คู่รักนางเอกสาวแพทริเซีย ธัญชนก และนักธุรกิจหนุ่มโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์นับถอยหลังเตรียมตัวต้อนรับอีกหนึ่งสมาชิกใหม่สู่ครอบครัว เพราะตอนนี้สาวแพทกำลังตั้งท้องทายาทคนที่สอง ขณะที่ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดไฮโซหนุ่ม ด้านภรรยาสาวก็ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นอวยพรแสนหวานว่า Happy Birthday to my other half loving every moment of this journey of life we're on together I can't wait to grow old with you and our little one สุขสันต์วันเกิดอีกครึ่งชีวิตของฉัน รักทุกช่วงเวลาของการเดินทางของชีวิตนี้ เราจะอยู่ด้วยกัน ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะแก่ไปพร้อมกับคุณและลูกน้อยของเรา ในขณะที่สะใภ้รังสีสิงห์พิพัฒน์อย่าง ชมพู่อารยา ก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่า Happy Birthday